โอเคแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Rifletv channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปฟาร์มใน map omini x นะครับ โดยก่อนที่เราจะไปฟาร์มกันนะครับ ให้เราไปที่เอา Omnitrix กันก่อนนะครับ โดยจะให้ทุกคนนั้นมาที่ตึกสีทองก่อนนะ แล้วก็ตามผมมาได้เลย ในตอนที่ทุกคนเกิดมานะครับ มันจะไม่มีอะไรเลยก็ให้ทุกคนนั้นกดปุ่ม shift นะครับ เพื่อวิ่งมานะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราวิ่งไปตรงที่มันมีลูกกลมๆนะครับ นั่นแหละครับ คือที่ที่อยู่ของ Omnitrix นะครับ ก็ให้ทุกคนนั้นวิ่งเข้าไปแล้วก็เก็บได้เลยนะครับ ก็นะครับหลังจากที่เราได้ Omnitrix มาแล้วเนี่ย เราจะยังไม่สามารถลงดันได้นะครับ ให้ทุกคนนั้นแปลงร่างรอเวลาหมด แล้วก็แปลงร่างใหม่นะครับ จนกว่าจะเลเวล 25 นะครับ แล้วก็เราก็จะไปลงดันกันนะครับ เมื่อเลเวล 25 นั่นเอง หลังจากนั้นให้ทุกคนเดินออกมาจากหลุมนะครับ และทุกคนก็ให้สังเกตคำว่า intermission นะครับ นั่นแหละครับ ให้ทุกคนเดินตามผมมาได้เลยนะ หรือทุกคนจะบินมาก็ได้นะครับ ผมไม่ขัด ในส่วนของดันตรงนี้นะครับ จะลงตั้งแต่เลเวล 25 จนถึงเลเวล 100 เลยนะครับ ซึ่งตัวที่ผมแนะนำก็จะมี Heat Blast นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของดันต่อไปนะครับ ผมจะให้ทุกคนมาอยู่ที่ตึกสีทองกันก่อนนะครับ แล้วก็ตามผมมาได้เลยนะ ใครจะบินจะเดินมาก็แล้วแต่เลยนะครับ ผมไม่ขัดเหมือนเดิม ดันนี้จะใช้ลงตั้งแต่เลเวล 100 จนถึงเลเวล 250 กันเลยนะครับผม เอเลี่ยนที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือ Heat Blast เหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่อยากจะทำนาฬิกา Alien Force ตอนเลเวล 190 นะครับ ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่ามันใช้อะไรไม่ค่อยได้นะครับเอเลี่ยนพวกนั้นนะครับ มันจะใช้ได้ดีตอนที่เราเอาไปทำนาฬิกา Ultimate นะครับ หลังจากที่ทุกคนเลเวล 250 แล้วนะครับ ให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะ ซึ่งพิกัดก็จะเลยตึกสีทองมาผ่านอุโมงค์มานะครับ แล้วเราก็จะเลี้ยวตรงแม่น้ำนะครับ จะสังเกตเห็นหอนาฬิกาขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ปราสาทหลังหนึ่งนะครับ ก็ให้เราตรงมาเลยนะครับ และเราก็จะถึงดันเลเวล 250 แล้วนะครับ นี่เลย ก็นะครับดันนี้ใช้ลงตั้งแต่เลเวล 250 จนถึงเลเวล 400 เลยนะครับ ตัวที่ผมแนะนำให้ใช้ก็จะเป็น Heat Blast เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แปลงร่างนะครับ ดันนี้ก็มันจะไม่ค่อยมีที่หลบเยอะนะครับ ให้เรามาหลบตรงหินนะครับ แล้วก็ spam skill C กับ skill X ไปได้เลยนะ และเมื่อทุกคนเลเวล 400 แล้วนะครับ ให้ทุกคนไปทำนาฬิกา Alien Force กันด้วยนะครับ แล้วเมื่อเราทำนาฬิกา Alien Force แล้วนะครับ ให้เรานั้นแปลงร่างเป็นเจ็ตเลแล้วก็ตามผมมาได้เลยนะครับ ในส่วนของดันต่อไปนะครับ จะอยู่บนอวกาศนะครับ เป็นดันของวิลแก๊กนั่นเองนะครับ และเมื่อเราบินขึ้นมาได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นยานของวิลแก๊กที่ตั้งอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนบินเข้าไปลงดันได้เลยนะ ในส่วนของดันตรงนี้นะครับ จะลงตั้งแต่เลเวล 400 จนถึงเลเวล 750 เลยนะครับ โดยตัวที่ผมแนะนำก็ยังจะเป็น Heat Blast เหมือนเดิมนะครับ ใช้ดีจริงๆตัวนี้เนี่ย หลังจากที่ทุกคนฟาร์มไปได้จนถึงเลเวล 500 นะครับ ให้ทุกคนไปทำนาฬิกาภาค Ultimate ได้เลยนะครับ เพราะว่าดันวิวแกงนั้นค่อนข้างที่จะยากนะครับ ถ้าทุกคนมีนาฬิกา Ultimate นะครับ จะง่ายมากนะครับ โดยร่าง Ultimate ที่ผมแนะนำก็จะเป็น Ultimate Swamp Fire กับ Ultimate Group นะครับ หลังจากเราเลเวล 750 แล้วนะครับ ให้ทุกคนมาอยู่ที่ตึกทองกันนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะ ก็ให้ทุกคนเดินเข้าไปในรูที่เอา Omnitrix นะครับ แล้วก็ออกมาจากรูนะครับผ่านดันแรกมานะครับ เราจะเจอกับเสาอากาศ นั่นแหละครับ ดันเลเวล 750 ในส่วนของดันนี้นะครับ จะลงตั้งแต่เลเวล 750 จนถึงเลเวล 1,200 เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในดันแล้วนะครับ ให้ทุกคนแปลงร่างเป็น Ultimate Swamp Fire หรือ Ultimate Group ก็ได้นะครับ แล้วก็ล่อพวกมอนให้ไปติดอยู่ตรงแถวแถวๆเสานะครับ หลังจากนั้นเราก็spam skill ได้เลย หลังจากเราเลเวล 1,200 แล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่ยานวิวแก๊กใหม่นะครับ หลังจากที่เรามายานวิวแก๊กแล้วนะครับ ให้เรามาตรงที่เราตบตีกับมอนนะครับ แล้วก็สังเกตหาดาวที่มันสูงๆนะครับ ดาวนั้นเลย ให้ทุกคนนั้นบินไปได้เลยนะครับ เมื่อเราบินมาถึงแล้วนะครับ ให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะ และนี่ก็จะเป็นจุดลงดันนั่นเองนะครับ ดันนี้ใช้ฟาร์มตั้งแต่เลเวล 1,200 จนถึงเลเวล 1,450 หรือใครจะฟาร์มจนถึงเลเวล 1,500 เลยก็ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่เลเวล 1,450 แล้วนะครับ แล้วเบื่อดันนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกลับไปที่ยานที่เอาไว้ทำนาฬิกาภาค Alien Force ก่อนนะครับ และเมื่อเรามาถึงยานแล้วนะครับ ให้ทุกคนนั้นบินตามผมมาได้เลยนะ ดันจะอยู่ใต้สะพานนะครับ แล้วก็เฉียงเฉียงๆมานิดนึงนะครับ เราจะเจอกับเครื่องขุดเจาะนะครับ นี่เป็นรูใหญ่เลย ดันนี้ถือว่าค่อนข้างยากนะครับ ก็ใครจะใช้บัคฮิวมังกาซอก็ได้นะครับ หรือจะใช้ Ultimate Group ก็ได้นะครับ แต่ Ultimate Swamp Fire ผมไม่แนะนำนะ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปช่อง Rifletv Channel ด้วยนะครับ